สวัสดีค่ะ Privacy Talk with Mayuree นะคะ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า PDPA ค่ะ ไม่ใช่กฎหมายออกมาห้ามใช้ข้อมูลนะคะ เรายังคงสามารถใช้ข้อมูลในการทำธุรกิจต่อไปได้ เพียงแต่เราต้องเข้าใจในหลักการของมันนะคะ อธิบายได้นะคะ ตามหลักการของกฎหมายนะคะ กฎหมายไม่ได้ห้ามนะ กฎหมายให้ใช้ได้ แต่ต้องอธิบายให้ได้ ทีนี้เราจึงจำเป็นที่จะต้องมารู้ในหลักการของกฎหมายนะคะ ไม่ได้ต้องให้ท่องตัวมาตรานะคะ แต่เราต้องรู้ในหลักการมันก่อนนะคะ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า PDPA ไทยเนี่ยค่ะ เราทราบดีอยู่แล้วว่าเรายกร่างมาจากตัวของ GDPR หรือกฎหมายของยุโรปนะคะ ซึ่งมันมีเขียนตัวหลักการเอาไว้อยู่ใน article ที่ 5 นะคะ ของไทยก็มากระจายเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในหลาย ๆ มาตรานะคะ ในส่วนของ GDPR เองนะคะ ถอยกลับไปตอนที่เป็น Directive นะคะนานและหลายปีแล้วตอนเป็น Directive 1995 ก็เอาหลักการมาจากตัวอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน เราเรียกว่า OECD นะคะ Organization of Economic Cooperation and Development OECD นะคะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ องค์การเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจการค้านะคะ มีหลักการเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ แต่ของเขาจะเป็น 8 หลักการต่างจาก GDPR อยู่หลักการหนึ่งคือข้อ 8 เนี่ยของ OECD คือเรื่องของการเปิดเผยนะคะ disclosure นะคะ แต่ในมาเป็น GDPR ไม่ได้เขียนตัวนั้นอยู่ใน 7 หลักการนะคะ ถัดมาค่ะ เราตัวยกร่างมาจากตัวกฎหมาย GDPR เรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราเอามาใช้หรือเวลาที่เรามาสอนหรือเรามาทำความเข้าใจกัน เรามักจะถอดตัวกฎหมายออกมานะคะ เวลาเราถอดกฎหมายออกมา แต่เพียงแต่ว่าวัฒนธรรมเราไม่เข้มข้นเท่ากับของยุโรปซึ่งมีมานานแล้วนะคะ เราอาจจะต้องมาปรับปรุงการใช้นะคะ เวลาที่เราปรับปรุงการใช้ตามหลักการเนี่ยเราอาจจะต้องมีการขยับนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่ากฎหมายกับการค้ามันมาด้วยกันนะคะ ถ้าออกกฎหมายแล้วทำให้การค้ามันเดินไม่ได้ทำให้การค้ามันสะดุดหรือว่ามัน strict เกินไปผูกมัดเกินไปเนี่ยค่ะเศรษฐกิจมันก็ไม่เดินต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเวลากลับมาถึงบ้านเราแล้ว มันจึงต้องมีการปรับปรุงนิดนึง 7 หลักการตามของ GDPR ยังคงมีอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปจะค่อยๆ อธิบายทีละ7ทีละหลักการให้นะคะ ทั้ง 7 หลักการนะคะ ถัดมาเวลาที่เรานำมาใช้จริงๆ มันมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ คือ APEC Framework นะคะ Asia Pacific Economic Cooperation นะคะ เขตการค้าเกี่ยวกับเอเชียแปซิฟิกซึ่งเราได้ทำการประชุมกันเมื่อปลายปีที่แล้ว อันนั้นคือประชุมเรื่องการค้า แต่จริงๆ Framework ของ APEC เนี่ยมีมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ใน APEC Framework ก็น่าสนใจค่ะ มันมีเรื่องเกี่ยวกับการคุ้มครองหลาย ๆ ตัวด้วย รวมถึงตัว Data Protection ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะต้องทำการค้ากับประเทศต่างๆนะคะ เราอาจจะต้องถอดตัวหลักการเหล่านี้มานั่งอธิบายด้วยนะคะ บางองค์กรบอกว่าฉันเป็นแค่ SME ฉันไม่ได้ค้าขายกับต่างประเทศ ฉันต้องเรียนรู้ขนาดนี้ไหม ก็บอกไปแล้วเหมือนกันค่ะว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกใบนี้ คุณต้องมีผู้ซื้อผู้ขายมี supply chain ถ้าลูกค้าคุณ request มา คุณอาจจะต้องอธิบายให้ได้ด้วยเหมือนกันว่าคุณทำตามกฎหมายแล้ว และบวกด้วยการทำตาม framework ต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับการค้าคุณนะคะ กลับไปที่ตัวบราซิลใหม่ ทำไมบราซิลถึงเอาตัวกฎหมายเขาอิงจาก GDPR นะคะ อย่างที่บอกค่ะ เขาอยากเข้าสู่ตลาดของยุโรปนะคะ อยากส่งสินค้าเข้าสู่ตลาดยุโรป เขาจึงต้องพยายามทำให้กฎหมายเขาเนี่ยเข้ากับกฎหมายของต่างประเทศได้ เข้ากับกฎหมายของทางฝากฝั่งยุโรปได้ เวลาที่มันเกิดการ free flow data หรือการคุ้มครองเท่ากันนะคะ การเข้าถึงมันก็จะเป็น fast track ได้มากขึ้นนะคะ เข้าถึงพยายามทำให้มันใกล้เคียงกัน ของไทยเองนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าเราอยากค้าขายกับกลุ่มไหน เราอยากที่จะต้องนำสินค้าเราไปวางขายที่ตลาดต่างประเทศตรงไหนบ้างนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้ตัวกฎหมายของที่อื่นเขาด้วย แล้วนำมาปรับใช้นะคะ ไม่ได้ copy เข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องมาปรับตามวัฒนธรรมของเราบนพื้นฐานของกฎหมายและการค้าที่มันต้องไปด้วยกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันตัวหลักการทั้ง 7 นะคะ จะเริ่มที่หลักการของตัวความโปร่งใสนะคะ วัตถุประสงค์เฉพาะเจาะจงนะคะ ข้อมูลต้องเท่าที่จำเป็นนะคะ อัปเดตข้อมูลอยู่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็การเก็บต้องมีระยะเวลาที่จำกัดนะคะ ต้องรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูล และสุดท้ายเรื่องของ accountability หรือความรับผิดขององค์กรที่จำเป็นที่จะต้องดูแลข้อมูลเขายังไง และรับผิดตามกฎหมายนี้ยังไงนะคะ ก็ 7 หลักการตามนี้นะคะ เดี๋ยวมาทยอยพูดในรายละเอียดลงไป รวมถึงการเปรียบเทียบกับกฎหมายต่างประเทศด้วยนะคะ วันนี้ก็ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะพรุ่งนี้จะได้เจอกันนะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ